เธียร์รี อองรี ตำนานของอาร์เซนอล ตั้งคำถามเกี่ยวกับฟลอเรียน เวียร์ตซ์ เพลย์เมเกอร์ค่าตัวแพงของลิเวอร์พูล แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีก เพิ่งแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทำให้โอกาสลุ้นแชมป์ของพวกเขายิ่งริบหรี่ลงไปอีก เกมนั้นลิเวอร์พูลไม่มีเวียร์ตซ์ลงสนาม เนื่องจากเจ็บมาจากเกมทีมชาติ แต่หลายคนเชื่อว่าแม้เขาจะลงเล่นได้ ก็อาจไม่ได้ช่วยเปลี่ยนเกมมากนัก เพราะฟอร์มการเล่นกับทีมไม่ได้ดีมากนัก เวียร์ตซ์เคยสร้างสถิติเป็นนักเตะเยอรมนีคนแรกในรอบ สามสิบ ปี ที่ทำได้ สิบห้า ประตู สิบห้า แอสซิสต์ในหนึ่งฤดูกาลกับไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นทีมเก่าใน ห้า ลีกใหญ่ยุโรป แต่หลังย้ายมาลิเวอร์พูลเขากลับโชว์ฟอร์มไม่ออก จนโดนนักวิเคราะห์หลายรายตั้งคำถามเรื่องศักยภาพจริง ๆ ของเขา อองรีให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport ว่า มันไม่ง่ายเลยที่จะย้ายทีมแล้วเล่นได้ดีทันที อย่างที่เราเห็นกับเวียร์ตซ์ที่ลิเวอร์พูล แต่ผมเองก็มักจะมีเครื่องหมายคำถามเกี่ยวกับนักเตะที่ทำผลงานได้ดีในบุนเดสลีกา ผมไม่ได้บอกว่าพวกเขาจะเล่นในลีกอื่นไม่ได้ แต่เพราะสไตล์ของลีกเยอรมนีมันเปิดมาก ถ้าคุณวิ่งเก่งก็มีโอกาสทำประตูและแอสซิสต์เยอะ แต่พรีเมียร์ลีกแตกต่างออกไป ที่นี่กองหลังวิ่งไล่คุณได้ทุกจังหวะทำให้เล่นยากกว่ามาก หากใครชอบใจหรืออยากสนับสนุนเพจตัวน้อยๆของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ กับเพจเชียร์หงส์แล้วไง ใครไม่เชียร์ พวกเราเชียร์ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ พวกเราก็ยังเชียร์ และให้กำลังใจกันต่อไป